แหละแต่ว่าตอนหลังแค้นไงแค้นครอบครัวเนี้ยก็กลับมาทำพิธีแบบอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าทำเสน่ห์ให้ช้างลืมป่าให้ป่าลืมไพรให้ใจมันรัก รักกูหลงกูอะไรเงี้ย <laughs> ก็ใช้คาถาเนี้ยแล้วจนผู้ชายรักรักรักแล้วก็ได้กันแล้วก็อยู่แล้วตอนหลังเมียหลวงอะกับแม่เมียหลวงอะก็ทำแม่ผู้ชายอะก็ทำพิธีฆ่านะฆ่าให้ตายแล้วเขาก็ มาเป็นผีอยู่ตามขื่อตามอะไรอย่างเงี้ยตอนหลังก็ สะกดวิญญาณแล้วก็ยอมอะไรเงี้ยยอมอะไรเงี้ย ขอโทษกันไปอะไรเงี้ยเรื่องมันเป็นเรื่องนิยายอะแต่ว่าขำอะหนังไทยมันก็ต้องมีเนาะ <laughs> ขนาดขุนแผนยังทำเสน่ห์เลยเนาะนางตานงตานีอะไรเงี้ยใช่ไหม นางหงพงหงพรายอ่ะขุนแผนนะทำพิธีอะไรใช่ไหม ขุนแผนนี่ก็ สุดยอดความเจ้าชู้เลยเนาะ ผีเผลอนี่ไม่ละเว้นเลย <laughs> นางปลายตานีนางหงพรายนางอะไรเต็มไปหมด เล่าให้ฟังนะ มันก็สนุกอ่ะ หล่อสุดก็ใครอ่ะ อืม ติด หล่อสุดใครอ่ะ ในวรรณคดีไทยหล่อสุดใครอ่ะ พระลอใช่ไหมคะ รูปดังองค์อินอ่ะ <laughs> เพลงอ่ะยอยศนะรูปดังองค์อินหยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวง เนื้อแผ่น ดินแมนสวงเนื้อปวงหนุ่มได้ ลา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  ลาวนงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเรอ นามคุณล่อเท้าเธอ ทรงสถิตหน้าดวงใจ ถ้าสมมติว่าเรื่องพระลอเนี่ย พระลอหล่อสุดเนี่ยนะ หน้าตาจะเป็นยังไงนะถ้าใครแสดงถ้าเกิดให้ดาราแสดงเนี่ยคิดว่าจะเป็นใครนะที่แสดงพระลอแล้วเหมาะที่สุดนะ คิดไม่ออกเลยนะว่าจะใครดี ใครนะจะเป็นพระลอได้เนี่ยทั้งเก่งทั้งอะไรทั้งหล่อด้วย นั่งบนคชสารนั่งบนช้างอ่ะแล้วจะเท่อะ เมื่อทรงคชสารถ้ายิ่งหาญยิ่งกล้า ลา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  เราพญาศรีหราช ผู้เป็นนายใหญ่ แล้วใครจะเป็นไอ้ตัวแสดงผู้หญิงอ่ะเนาะพระลอนี่ยังคิดว่าจะน่าจะเป็นใครคะว่า ดาราไทยก็มีหล่อๆหลายคนเนาะแต่ใครนะเหมาะสมสุด อย่าบอกนะว่าณเดชน์ <laughs> <laughs> เจมส์จิรายุป่ะ <laughs> คุยกันนะคุยกัน <laughs> คุยกันตามภาษาวันอะไรวันปีใหม่วันดีอ่ะแล้วก็คุยเรื่องดีๆกันนะ เรื่องสวยงาม40 นาทีแล้วนะคะอีก20 นาทีจะลงแล้ว <laughs> วันนี้มาคุยกันส่งต้อนรับปีใหม่ ชายน้อยชายน้อย ชายน้อยนี่รู้สึกเมื่อกลางคืนนี่แม่ไม่ได้นอนเลยนะตะโกนเสียงเกรงใจเพื่อนบ้านเขานะ เขาชอบไอ้เนี่ย ประท้วงอ่ะ ไม่ได้เป็นอะไรหรอกอยากจะเดินเขาเดินไม่ค่อยได้ไงเดินได้บ้างอะไรเงี้ย เวลาเขาลุกไม่ได้แล้วเขาโมโห นาดอนงตรงใจ ใคร บางทีเล่านะเล่าอะไรๆไปเนี่ยบางทีคนเขาเล่าอยู่ก่อนแล้วบางทีเราเนี่ยนะรุ่นเก่ากว่าเนี่ยเราเล่าเนี่ยเราอาจจะรู้มากกว่าเขาจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยไปเอาคำพูดเขามาอย่างเงี้ยเคยเจอนะแบบมันก็กลายเป็นแบบนี้ไปได้เนาะ งง สมัยแม่ที่บ้านอ่ะแม่มีหนังสือนะเล่มหนาๆนะแม่ไม่ได้เรียนสูงมากนะ แต่แม่มีหนังสือเล่มหนาๆเป็นแบบมันปึกเลยแม่อ่านอ่ะวรรณคดีอ่ะแม่รู้หมดอ่ะ แม่ชอบอ่านหนังสือ บางทีเรื่องพระอภัยมณีเรื่องอะไรที่พูดออกมาเนี่ยเป็นกลอนเนี่ยแม่มานั้นอ่ะ มาจากแม่นั้นอ่ะอยากกิน ผมอยากกินนะครับครับผมอยากกิน ผมอยากกินปังๆครับคุณแม่ครับ ผมขอปังๆคุณแม่ ชายน้อยอย่าเรื่องมากนะ